ผู้ชมนี้ช่องวันที่เสียกันแล้ววันนี้จะมาเล่น map Grow a Garden นะ อันนี้คือเราตื่นสายแล้วก็พอตื่นสายก็เลยรีบมาทำคลิปนี้ ซึ่งมันก็เพิ่งอัปเดตเมื่อวาน จริง ผมเล่นนานแล้วอะ แล้วตอนนั้นผมอัดคลิปด้วย แล้วตอนนั้นผมยังไม่เคยเล่นนะผมอัดคลิป อันเนี้ยแล้วทีเนี้ย คลิปหาย ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ โอ้โหแบบโคตรเสียดายอะโคตรเสียดายคลิปอะถ่ายโคตรนานอะ แล้ว เดี๋ยวมีวะ นี่ มันดูกันว่ามันจะมีอะไรขาย อุ้ย เฮ้ย เอาดีเอาดีซื้อมาเลย ผมว่าผมอยากได้เจ้าหมีอ่ะ ไข่ ไข่นี่ไง เสียงอาจจะไม่ค่อยดังนะเพราะว่าตื่นสายมาก 5% เองเหรอ เฮ้ยเขาไม่ไหวอ่ะเพลีย เพิ่งตื่นแล้วอ่ะ แล้วเราก็มารีบมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ เพราะ เมื่อวานเรากัดจะอัดคลิปให้คนดู แล้วปรากฏเราตื่นสาย ก็เลย ต้องรีบมาทำ ต้องอัปเดตทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วแหละไม่ต้องอธิบายอะไรมาก สำหรับใครที่ยังไม่รู้คือ อัปเดตนี้ <coughs> อัปเดตนี้จะเป็นอัปเดต เกี่ยวกับผึ้งอ่ะแล้วอัปเดตน้ำผึ้งจะถูกเอาออกไปแล้ว อัปเดตผึ้งแบบเหมือนจะให้เราไปเติมน้ำผึ้งเอาผลไม้ที่มีน้ำผึ้งอ่ะไปเติมไว้ตรง เนี่ย เห็นเมาส์ไหม นี่ตรงนี้ แล้ว พอเรา แล้วเราก็ต้องรอ2 นาทีแต่ตอนแรกอ่ะมันเป็น10 นาทีนะ ผมเหมือนเห็นในเซิร์ฟ test อ่ะ แล้ว นี่ ตรงเนี้ย ตอนเซิร์ฟ test อ่ะจะเป็น1หมดเลย เอา มาเสร็จแล้วใช่ไหม ซึ่งเราจะต้องรอพรุ่งนี้เลยเนี่ย ไม่ก็วันนี้แหละ เป็นอะไรขายวะ ยังมีผลไม้มูลลิตอยู่เลย โอเค เอ้ยอันนี้ ปวดคอ ซื้ออันนี้มาดีกว่า อ่ะจับมา เสร็จแล้ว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  เฮ้ย ฝนตก มา หาฮอนนี่แบบ ฮอนนี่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  มีสถานะพึ่งอุ้ย ฮอนนี่หาไม่เจอ เอาของมาขายก่อนแล้วกัน <coughs> น่าจะต้องรอมันเก็บยากจังวะ อ้าว restock อุ้ย ยึดดู dragon fruit cactus coconut ขายว่า แต่เอาไปก็ไม่ได้ปลูกดี เฮ้ยไม่รู้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ตาฝาดเหรอวะ อะไรวอยวอย เยโด โอ้โห โอ้ my gosh ทำไมต้นองุ่นของเขามันโตจังวะ มาดูของเราสิ ต้นองุ่นเนี่ย เล็กนิดเดียว เฮ้ย แล้วเมื่อวาน เฮ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิตอนไหนไม่รู้อ่ะ เขาเสกผลช็อกโกแลตมา ผลช็อกโกแลต ก่อนที่จะอัปเดต3 ทุ่ม แล้วเราก็เริ่ม ยังไม่ได้ตกแต่งสวนเลย มีเคสเหรอ แต่อยากได้นี่ว่ะ เดี๋ยวนะเหมือนจำได้ว่าปลูกอะไรไว้อะ เนกตาลินคืออะไรวะ เนกตาลินเนกตาซอย นี่ ถามราคา วู้ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ โหยังไปสวนแบบนี้อยู่เลย ออกป่ะ มาเก็บ อยู่บนฟ้าเหรอ นั่นไงว่าแล้วอยู่บนฟ้า แล้ว มันอัปเดตใหม่แล้วก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมั่ง เออ ฮะ โอเคแต่ตึงเสร็จสุดแล้ว อุ้ย โอ้โหเกลือจัด โอ้ยเนี่ย น้องหมา เฮ้ยให้หาน้องก่อน ตึงตึงตึง ตึง อุ้ยดิโก้ ได้ว่ะ เฮ้ย เจอแล้ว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  ไอเชี่ยให้ผิดตัว เฮ้ย โอเค มาชิคเก้น โอ้ ไม่ถึงว่ะ โอ้ย เนี่ยมันโกลเด้นมันเหมือนกันจังวะ เฮ้ย ดิสโก้เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยแก้วมังกรดิสโก้ ถ้าขายได้ราคาดี โอ้700,000ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะขาย ตอนนี้คนในตัวมีแต่คันดี้บอสซัม
พอดีจะต้องส่งสองที่อะ
เอ้ยพอซัมได้ไง นี่ ไป
เขาให้กลับยัง เหรอให้เขาผสมทุเรียนแค่สองที่ ให้เขา
อืม
อ๋ออีกครึ่งชั่วโมงก็มาก็ว่าเขียนชื่อที่อยู่ไว้ได้เลย เออ แล้วก็ไม่ได้เอาละ เสร็จแล้วบอกว่า
เฮ้ย
เขาเขียนเขาส่งสองที่ไง แล้วเองเขาคุยกับว่า
ครับบอกเมีย เอาคุย
มา โอ้
มีกล่องหนึ่ง5 ลูก อันนี้แยกต่างหาก
เอามันรถไปขายดิ รถ <coughs> ไม่มีราขายเลย โรส โรส นี่ไง
ให้เขียนไว้ด้วย
เขียนที่อยู่นี่
ฮะ
9,000
ลูก
มันไม่ได้แย่แต่มันโคตรแย่
อ๋อ เอากล่องที่ไหนอ่ะ
อุ้ย 100,000
อ๋อ
ไม่
ไม่ใช่ไอ้น่ะ นี่ให้ใส่กล่องไว้เลยเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว กล่อง มันไม่มีเขาใส่ในกล่อง
หู
ใหญ่อ่ะ กล่องใหญ่ที่เองวางเนี่ย
เอาดี
มันจะมีหกลูกกับลูกเดียว
มีหกลูกกับลูกเดียวเขาบอก
โอ้ย
แยกไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เขาแยกไว้แล้วตรงเนี้ย
แยกต่างหาก มันมีหกลูกกับลูกเดียว
เออเขาแยกไว้หกลูกหกที่หนึ่ง
เอ้ยเอา
ลูกเดียวส่งที่หนึ่งนะ
ลูกใหญ่ส่งอีกที่หนึ่ง ลูกเล็ก
เออเดี๋ยวเขาเขียนนี่ไว้
เขียนที่อยู่เหรอเขียนที่อยู่นี่จักหน่วย
นะ นี่เลยนี่ก็ได้ ได้แล้วอ่ะ นี่น้องซันน้องซัน กินให้พี่รีบกินให้หมดจ้าเร็ว เขาไม่กินข้าวเหรอ
เนี่ย
ไม่ช้อนมาตัก
คงไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยวห่อให้
เดี๋ยว มัชรูม
เดี๋ยวส่งให้โทรศัพท์เลย
ก็ ตกไปไหนเลย
ยังดิบอยู่เนาะ
ยังดิบอยู่ค่ะ
ส่งไปไกลไหมไปไหน
บุรีรัมย์ค่ะ
แลมโบ เฮ้ย โอ้ What the โอ้โห อู้อู้ เอาแมลงปอมาช่วย อู้อันนี้ด้วยอู้ โอ้โห ตัวอันตัวโต อู้โกลเด้น โอ้ my god โอ้โห
ต้องการกินข้าวเปล่า กินข้าวไหม ไม่กินเหรอ
โคตรใหญ่ ได้รถมา
ได้หรอ
เดี๋ยวเอโคฟ็อกเอโคฟ็อก
อันนี้กี่ลูก
นี่ไง
นะจ้า ลูกใหญ่ ค่ะ ใหญ่ไหมคะ
เอ
ใหญ่
ต้องมีเอโคฟ็อกไหม
ซื้อมาโลเท่าไหร่
ซื้อมาขายไปอะค่ะ
เอโคฟ็อก
อ๋อ
เอ
ซื้อมาได้
ใช่ค่ะ
ขายที่ไหน
จาก
ขายที่นู่นเหรอ
ใช่ค่ะ จาก
เออซื้อมานี่เหรอขายตรงไหน
ใช่ ขายที่บริษัทเลย
โอ้ เคยขายให้ไทยเลยอ่ะ
เออเรามีมูแคทเดี๋ยว
ที่นู่นเหรอ
เก้า
ทำงานด้วยขายด้วย
รายได้เสริม
เออ
เข้าใจ
เดี๋ยว
ต่อยอด ค่ะ คนเดียวมีลูกแค่คนเดียวม.5 ผู้หญิงค่ะ ม.5 แล้วค่ะ เดี๋ยว ถ้าไป ค่า
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
มีไลน์
มันไม่รู้ว่ามันต้องชั่ง ต้องชั่ง หนูโอนมาก็ได้
ค่ะเดี๋ยวโอนให้นะคะ เฮียบอกเฮีย
โอ้ย สวย
เดี๋ยวค่าส่งโอนให้นะคะ
จ้าจ้าจ้า
เได้ด้วย
เออ ก็ไม่
เดี๋ยว แต่ถ้าขายเงาะมังคุดขายเร็วกว่าขายได้ ทุเรียนแพงไงคะ ส่วนมาก
ลูกหลายโลเนี่ย
ซื้อยาก อันนี้ให้แม่
ลูก140เนี่ยถ้าขายเท่าไหร่ขาย140ถ้าขาย180เนี่ย
ถ้าไม่ ให้เขาซื้อกินนะก็คงซื้อยากอันนี้น่าจะขายยาก่
นี
ก็เลยส่งไปให้แม่แม่ได้กินแล้วอร่อยอร่อยเลยเพราะว่าเนื้อ
งั้นคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย